สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอ่านะครับก่อนที่ไปรับชมคลิปกดไลค์ให้กันก่อนนะครับ แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะเพื่อที่จะให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณ และดูสถิติหวยที่ออกมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเนาะอ่านะครับสำหรับแฟนฮานอยปกตินะครับเนาะนะ เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็เข้าไปนะครับ ก็คือเป็น หกสิบนะครับเนาะนะนะครับอ่ะก็ยินดีด้วยนะครับหกสิบนะครับ ก็เข้าไปในตัวเด่นทั้งสองตัวเลยเนาะเด่นห้าแล้วก็ เด่นหกนะครับ ก็สำหรับใน ช่วงนี้นะครับ ก็ ออกแต่ตัวเดิมๆนะครับเนาะ เออที่จริงเมื่อวานนี่ ผมก็บางทีผมคำนวณไปผมก็ไม่ได้ดูงวดก่อนหน้านี้นะครับ ไม่แน่นะครับเมื่อวานนี้ผมอาจจะตัดหกสิบอีกก็ได้นะครับก็ ดีนะครับไม่ได้ดูย้อนหลังไปนะครับก็นี่นะครับก็จะเป็น สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าใครได้ติดตาม Facebook นะครับก็นั่นเลยครับตามรูปครับ เขียนไว้สามหนึ่งครับแต่ผมไปพูดเป็นสามสองนะครับยังไงก็ น่าตีปากจริงเลยนะครับเนาะเออแต่อีกอย่างนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับกองสลากเวียดนามนะครับเนาะนะนะครับที่เราที่เขาแบ่งปันนะครับไว้ให้เรานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับเนาะนะครับพูดเสร็จก็นะนะครับโทรมาแล้วนะนะครับ ฮัลโหลครับ ครับท่านครับครับครับผม อ๋อครับสบายดีครับ เป็นไงครับมื้อนี้ครับได้บ่ครับนี่ให้บ่ครับมื้อนี้นี่ครับ อ่านะครับมื้ออื่นกับวันที่สิบเอ็ดนั่นนะครับก็ เนาะ ขอครับขอขออีกจักมื้อนะครับ ขอหลายๆมื้อเลยครับ อ่า นะซอยกันครับซอยกันครับ คนเบิ่งมาหลายแล้วครับคนดวงเฮง ร้อยสองร้อยคนนี่แหละครับ อ่านะครับเอาวันที่สิบเอ็ดให้อีกเนี่ยเด้อครับเนาะ อ่านะครับสองตัวนะครับ อ่านะครับตั้งแต่ก็ฝากฝากแน่เด้อครับอันใดเลี้ยงได้ก็ ส่งจดหมายมาบอกเลยนะครับ อ่าครับผม ฮะ อยากกินทุเรียนบ่ครับ เอากินเป็นเนาะบัดนี้เนาะ นี่ขายอยู่บ่ทุเรียนอยู่พุ่นอยู่เวียดนามที่จะได้กินครับ อ่าครับครับครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งให้ครับทุเรียนมันมีหนามเด้ เออนะครับครับผมครับครับ ครับสำนี้แหละครับเดี๋ยวอัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปอยู่ครับอ่านะครับก็ฝากไว้เลยนะครับงวดนี้งวดนี้ครับวันที่สิบเอ็ดนี่ ให้อีกแน่เด้อครับเนาะ ครับผมครับสำนี้แหละครับ อ่ะนะครับก็นี่แหละครับ ท่านรัฐมนตรีทาง กองสลากนะครับโทรมาเมื่อกี้ครับว่าเว่าเพื่อน เออเล่นไปเรื่อยก็นี่แหละครับ ก็ ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะครับก็เพราะว่านะครับเราทำบุญร่วมกันแล้วนะครับเราก็เลยจะเราก็เลยโชคดีไปด้วยกันนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับก็นะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็กดไลค์ให้เสือไม้น้ำแน่ด้วยครับเนาะ เราใส่ว่าจะไป เที่ยวก็เหมือนใส่นอนเหมือนชุดนอนนี่ครับก็นะ สำหรับในวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับมิถุนายนนะครับ สำหรับหวยฮานอยพิเศษนะครับที่หลุดมาสองวันแล้วนะครับเนาะอ่านะครับ ก็วันนี้ก็อ่ะคงจะไม่พลาดแล้วนะครับเนาะนะครับ เด่นก็จะเป็นเด่น สองนะครับแล้วก็เด่นหนึ่ง ฮานอยพิเศษนะครับที่ออกรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เน้นนะครับถามผมว่าเน้นตัวไหนนะครับ ผมก็จะเน้นเป็นเด่นสองนะครับ ก็สำหรับจับคู่นะครับชุดแรกนะครับชุดเฮงรับทรัพย์นะครับก็คือ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า แล้วก็สอง ศูนย์นะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับนะชุดเฮงรับทรัพย์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเฮงรับเงินนะครับเนาะนะนะครับถ้าไม่มาชุดแรกอาจจะมาชุดนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสี่ สามนะครับแล้วก็ห้า สาม นะจบไปนะครับ สำหรับในหลักร้อยนะครับวันนี้นะครับ ชอบเก้านะครับ ติดใจครับเมื่อวานนี้เก้าฮานอยพิเศษเอามาหลักร้อยวันนี้แหละนะครับ ผมจับให้สักสี่ชุดนะครับสำหรับสามตัวก็จะเป็นเก้า สี่ สาม เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แล้วก็ เก้า หนึ่ง ศูนย์ นี่นะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะครับก็ถูกใจหรือเปล่าครับถ้าถูกใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอาจจะมีบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องชอบให้กดไลค์ชอบให้คอมเมนต์นะครับก็เพื่อที่จะเวลาคอมเมนต์กดไลค์เยอะๆนะครับเพื่อที่จะคนอื่นนะครับท่านอื่นๆนะครับเขาอาจจะยังไม่เคยรู้จักคนดวงเฮงนะครับให้เขามารู้จักนะครับเราจะได้ดวงเฮงโชคดีไปด้วยกัน โชคดี นะครับเราก็ทำบุญเหมือนกับว่า มาดูกันเยอะๆเนาะอ่านะครับเราทำบุญนะครับร่วมกันก็จะได้เสริมนะครับดวงของเรานะครับไปด้วยกันนะครับเราจะได้โชคดีกันไปหลายๆคนยิ่งหลายคนยิ่งมาดูนะครับก็ เหมือนดวงหนุนกันนะครับเราจะได้โชคดีนะครับใครไม่เชื่อนะครับก็ลองดูครับ ลองสวดนะครับ พระคาถามหาจักรพรรดินะครับแล้วก็ คาถาเงินล้านนะครับผมก็เริ่มสวดมาสองหรือสามวันนี้นะครับสมาชิกบอกให้ลองสวดคาถานี้ด้วยครับผมก็ลองดูอ่ะนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับเหมือนกับว่าเหมือนกับ เรานั่งสวดก็เหมือนกับเราข่มจิตใจให้เราเหมือน มีสตินะครับเนาะอ่ามีสมาธินะครับทำอะไรต้องมีสติมีสมาธินะครับ นะนะครับก็ประมาณประมาณนั้นนะครับ สำหรับฮานอยธรรมดานะครับ หรือฮานอยปกตินะครับช่วงนี้ก็ฮอตนะครับ สงสัยฟุกนะครับหรือเพราะเป็นนี่แหละครับ เพราะพอใหญ่นี่แหละครับทั้งกองสลากเนาะ แล้วก็เล่นยังไม่เลิกนะครับก็นั่นแหละครับอาจที่บังเอิญก็ได้นะครับก็นั่นแหละครับที่ช่วงที่สูตรเข้าเนาะอ่านะครับ ก็ตั้งแต่วัน พุธมั้งวันพุธที่แล้วนะครับมาถึงพุธนี้นะครับน่าจะหลุดวันหนึ่งนะครับเนาะอ่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าจำผิด ก็นี่แหละครับสุดก็มีช่วงที่เข้าก็เข้าครับช่วงที่หลุดก็หลุดนะครับช่วงที่เข้านะครับก็ยินดีด้วยครับแต่ช่วงที่หลุดนะครับก็ต้องขอบคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันไหนที่หลุดก็ยังคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะนะครับให้สักทีเถอะคนดวงเฮงเนี่ยเปิดฝาปากกาไว้จะแห้งหมดแล้วเนี่ย พยายามพยายามเป็นดินสอก็ดีนะครับสำหรับดูคนดวงเฮงนี่พูดเยอะนะครับ เออมันก็ต้องพูดคุยกันบ้างนะครับเนาะคนเราเจอเจอกันพบกันก็ต้องคุยกันบ้างนะครับเนาะอาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับส่วนมากก็จะไร้สาระนะครับคนดวงเฮง <laughs> อ้าวผ่อนคลายกันไปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเด่น สองนะครับแล้วก็เด่นหนึ่ง อ่านะครับคล้ายกันนะครับ เน้นนะครับก็จะเป็นสองตัวเดิมนะครับ จับคู่ก็คือสอง หก สองแปด สอง เก้า สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับชุดเฮงรับทรัพย์นะครับต่อไปชุดเฮงรับเงินนะครับก็คือ สี่สองแล้วก็สามหนึ่งนะครับ สำหรับในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นหกนะครับจับให้สักสี่ชุดนะครับก็คือ หกสองเก้า หกหนึ่งสอง หกหนึ่งแปด หกสองเจ็ดนะครับนะถ้าใคร ฟังไม่ทันหรือ ผมพูดไม่ชัดนะครับกดย้อนไปแล้วก็ฟังใหม่นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับยินดีกับ ท่านที่โชคดีด้วยนะครับเนาะนะนะครับก็ ใครที่ยังดวงไม่ดีนะครับ ก็รอนะครับเนาะอ่านะครับ ช่วงนี้อาจจะ ดวงไม่ดีนะครับ ต้องรอนะครับเนาะใครที่ยังดวงไม่ดีนะครับอ่านะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ